ส่วนเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการทำงานเหมือนกันแต่เป็นการทำงานไปต่างประเทศ
ครับ
ทีนี้เขามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาดูแอปพลิเคชัน TikTok เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็เจอว่าชวนไปทำงานในแอปพลิเคชัน
อืม ครับ
TikTok เนี่ยให้ไปทำงานที่ต่างประเทศไปทำงานที่เมียนมานะคะซึ่งทั้งนี้เนี่ยจะเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่อย่างไรนะคะทางทีมงานของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊กท่านก็ไปลงพื้นที่ที่ภาคเหนือไปดูเรื่องกรณีนี้ที่สาวไทยของเราถูกชวนไปทำงานที่เมียนมาแล้วก็ถูกหลอกต่อไปอีกนะคะที่ปางซางเมืองหลวงว้าแดงโดยเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยให้กินข้าวแค่วันละมื้อเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องมีการดูแลด้วยละค่ะว่าเป็นการเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่อย่างไรค่ะ
มื้อเดียวครับ
ที่ด่านพรมแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตรงข้ามกับลำน้ำสายไทยเมียนมาแห่งที่2ค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านสั่งการให้ไปรับตัวผู้หญิงไทยชื่อว่า นางสาวแพนเค้กเป็นชื่อสมมุตินะคะ
ครับ
อายุ 25 ปีที่ถูกหลอกให้ไปทำงานอยู่ที่เมืองปางซางเมืองหลวงของเขตปกครองพิเศษที่2สหรัฐว้าในรัฐฉานประเทศเมียนมา โดยมีการแจ้งเข้ามาค่ะว่านางสาวแพนเค้กเนี่ยนะคะถูกชักชวนผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok ให้ไปทำงานที่สถานบันเทิง KTV จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาติดกับอำเภอแม่สาย ต่อมาเนี่ย นางสาวแพนเค้กเนี่ยนะคะเขาก็ไปทำงานจริงๆนะคะที่ KTV ท่าขี้เหล็กแต่ปรากฏว่าถูกตัวแทนหรือว่าเอเจนซี่หลอกขายให้กับนายทุนจีนนะอันนี้ก็มีการร้องเรียนเข้ามา
ครับ
ทีนี้ก็เลยต้องเร่งให้ความช่วยเหลือแล้วค่ะมีการประสานความร่วมมือกับฝ่ายต่างๆในประเทศเพื่อนบ้าน จนถึงวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมานางสาวแพนเค้กได้รับการช่วยเหลือจากทางการเมียนมาแล้วก็ส่งตัวมายังจังหวัดท่าขี้เหล็ก โดยหลังจากผ่านกระบวนการต่างๆในประเทศเมียนมาแล้วนะคะทางการจังหวัดท่าขี้เหล็กก็ส่งมอบตัวมาให้กับทางเจ้าหน้าที่ไทยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 29 พฤษภาคม ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องเข้าสู่กระบวนการคัดแยกเหยื่อค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าเป็นการค้ามนุษย์เนี่ยก็จะได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือเหยื่อต่อไปแต่หากไม่ใช่การค้ามนุษย์ก็จะดำเนินการตามกฎหมายนะคะต้องเข้าสู่กระบวนการก่อนนะคะทางนี้ก็ขอฝากความห่วงใยไปยังประชาชนที่ตอนนี้เนี่ยกำลังหางานทำบางคนเนี่ยตกงานนะไม่รู้จะทำอะไรอยากได้เงินมาใช้จ่ายจุนเจือครอบครัว อยากจะให้พิจารณาผู้รับสมัครงานด้วยค่ะรวมถึงรายละเอียดต่างๆดูให้รอบครอบครบถ้วนให้ดีจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มคนร้ายที่จะหลอกลวงไปทำงานผิดกฎหมายค่ะ